ใครนะคะที่มีอาการนะคะ ข้อเท้าพลิกนะหาอาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาที่ไปใช้งานเช่นไปวิ่งไปเดินเยอะเนี่ยก็ยังคงมีอาการปวดข้อเท้าอยู่เนี่ยลองทำท่าบริหารเหล่านี้ดูนะคะ ค่ะท่าแรกนะคะ เราจะทำเพื่อเพิ่มความมั่นคงของข้อเท้านะคะ แล้วก็เพื่อกระตุ้นการรับรู้ของข้อเท้านะ ให้หันข้างที่เราต้องการจะออกแรงนะคะ เข้าหาตัวกำแพงหรือว่าจุดเกาะที่เราต้องการจะเกาะเช่นโต๊ะหรืออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอามือเกาะไปที่โต๊ะเลยนะคะ ขาอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ขาข้างที่เราต้องการออกแรงเนี่ย ให้กางขาออกมาทางด้านข้างนะคะ อ่าและหุบขาเข้านะคะ จากนั้นกางขาไปทางด้านหน้า สี่สิบห้า องศานะคะ และหุบขาเข้านะคะ และกางออกมาด้านหลัง และหุบขาเข้านะคะ รู้ทั้งหมดเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมดนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนครบ สิบ ครั้งนะคะ นับเป็นหนึ่งเซตนะทำสามเซตต่อวันนะคะ ท่าที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความยากกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้หันหน้าเข้าหากำแพงนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เอามือทั้งสองข้างนะคะเกาะไปที่กำแพงเลยนะคะ ข้างที่เราต้องการจะออกแรงนะคะ เราเรายืนค้างไว้นะคะ ส่วนข้างที่เราไม่ต้องการเนี่ยเรางอขายกขาขึ้นมาเลยนะคะ เป็นการลักษณะของการยืนขาเดียวนะ จากนั้นนะคะ เราจะให้เขย่งเท้าขึ้นนะคะ และลงแบบช้าๆนะคะ ต้องช้านะ นับหนึ่งนะคะ เราจะทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนครบสิบครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะคะทำสามเซตต่อวันนะคะไงก็ลองทำท่าเหล่านี้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าทำแล้วอาการมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็ขอให้หยุดทำทันทีนะคะ หรือใครต้องการที่จะปรึกษาหรือเข้ารับการรักษาแบบเต็มรูปแบบเนี่ย ก็สามารถทักมาหาเราได้เลยที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขารามคำแหงนะคะ